โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง เอาเฮ็ดตามสบายพวกหนูมานี่ นี่คือวิธีปลดกิ่งก่าออกจากบ่วงไม้คล้องของพวกเด็กๆค่ะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
ฉลาดมาก ใช้ไม้กดคอล็อกไว้เพื่อไม่ให้
เอาเพื่อน
กิ่งก่ากัดนิ้วมือเป็นอันตราย
มาขังเลย เป็นยัง
โอ้ เก่ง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 
มาเลย
หน้าฮ้อนบ้านเฮาทุกปีก็มีลูกหลานค่ะปิดเทอม
นี่นะ
ก็มาหายิงขี้กะปอมนี่ลูกน้ำอยู่พี่บางลายจะกินน้ำติ
ครับ
มาเอาน้ำ
ตกใจวัด
โอ้เล่นจนเมื่อย เปิดเอาเทเอาลูก
เที่ยงไป ยัง
ไอ้11 นาฬิกาละลูก
ไปเที่ยงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว หิวข้าวละติ
ยัง แม่ว่าหาตอนเที่ยงกลับบ้าน
เหรอ
อาจไปกินข้าวแล้วก็มาต่อ
มาต่ออีกบ่ บอกพ่อกับแม่อยู่แม่นบ่นี่ มาโลดมาโลดบ้านยายปูนั่นขี้กะปอมหลาย
หนูบอกว่าหนูเจอกระป๋องอยู่นั่นแยกตัว
เหรอ พ่อกับแม่ว่าจั่งใด
ว่า ตอนกระป๋อมสองตัวไปเลยไหมวะครับ
ว่ากูปวดเงียวมากเลยสิ สี่มึงยังกูฮะ
นี่
ที่ได้ไปนั่นบ่
ครับ พ่อบอกว่า
เฮ้ยผมตา
ไหนปอมกามึง นี่
ไอ้หมอนั่นซื้อหยัง
น้องพีเอาน้องภูมิ เอาใส่ความสามารถ
มันจะ
ของมึงก่อน ของมึงกัน
อยู่คนละด้านดิ อยู่ด้านเดียวมันก็หลบไปนู่นแล้ว
เห็นอันนั้นคุณผู้ชมเพิ่นเบิ่งแน่เพื่อนๆเบิ่งแน่บักหลาบักหลาได้ไหมยาวๆมาแบบนี้แล้วเนาะอันนี้ใครเป็นคนผูกให้ อันนี้ตรงนี้ ผูกเองเวลาจะคล้องกระปอมหนูทำยังไง แล้วก็กระตุกแต่ทีนี้ บ่วงตรงนี้นี่ มันจะเป็นบ่วงกลมๆใช่ไหมหนูก็ต้องอ้าให้มันพอดีใหญ่เท่ากันกับหัวกิ่งก่าของหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วหนูพอถึงหัว กิ่งก่าหนูก็กระตุกเลยใช่ไหม
ครับ อันนี้สมมติว่าเป็นหัวกระป๋องกิ่งกาใช่ครับ
โอ้เก่งเก่งเก่ง สมมติ อ้าวสมมติอ้าว ดึงโอ้ มันจะล็อกทันทีเลยใช่ไหมพี่ภูมิ
ครับ
บาน
ถ้มันลอกบนไหนมันก็จะรุดได้ครับ
เอาแล้วยายปูเห็นผิวปากผิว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 นี่เพื่อหยัง
เพื่อไม่ให้กระป๋อมมันแคะไม่ให้มันปีนหนีครับ
อ๋อไม่ให้กระปอมมันแคะใช่ไหมเออแล้วมันก็จะง่วงเหงาหาวนอนหนูก็ หัวมันก็จะยื่นออกมาผงกไว้หลับตาไว้แล้วหนูก็
ข้างครับ
คล้องใส่หัวมันเลย ใส่คอมันเลยแล้วก็กระตุกเลยใช่ไหมโอ้เก่ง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 
บางครั้งเขาไม่ผิวมันก็จะแคะครับ
เหรอถ้าเราไม่ผิวปากมันก็จะแคะใช่ไหม โอ้ เก่ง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  อ้าวนี่อีกอันนึงอุปกรณ์ หนังกระติกค่ะหนังกระติกอันนี้ตรงไม้นี่พวกเราหาซื้อหรือก็ทำเองขึ้นก็ได้ค่ะส่วนใหญ่สมัยก่อนเขาซื้อใส่ในไม้มะขามค่ะ
ไม้มะขามเขาก็จะขูดครับขูด
งามไม้มะขาม ขูดตรงไหน
แล้วก็ขูดตรงนี้ครับ
ขูดตรงร่องกลางให้มันเรียบเรียบแล้วมีที่จับจากนั้นเราก็ไปซื้อ
ยางครับ
ยางครับ
มารัดเลยใช่ไหม
ครับ
กระสุนมันล่ะหาจากไหน
กระสุนหาจากปืนครับ
โอ้ นี่อุปกรณ์การทำมาหากินของ พี่ภูมิ ส่วนของน้องพีก็คือได้ไหมนะลูกเนาะ
ครับ
โอ้เก่ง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 
มันมีที่อุปกรณ์การหาเนื้อกินครับ ก็คือเบ็ดครับ
เบ็ด
ครับ
โอ้บักลาใส่เบ็ดเป็น
ครับเป็นเบ็ดฝรั่งครับ
เบ็ดฝรั่งน้องพี่เด๋ โอ้โหหัวยายปู เก่ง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  ป้าเธอคือเก่งแท้ลูกนั่นนั่นนั่นอีกตัวนึงลูกนั่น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  นั่นอีกตัวนึงนั่นน่ะ โอ้นี่นี่นี่ไม้คล้อง
พ่อมันนี่นะพ่อ
อันนี้คือไม้คล้องค่ะไม้ยาวๆประมาณสัก2 เมตรกว่าๆค่ะแล้วก็มีเสือกอยู่ตรงปลายพ่อแม่ไผเป็นคนเฮ็ดให้คล้อง อันนี้ให้เฮ็ดเองบ่ลูก
เองครับ
ป้าคือเก่งแถมบางเทื่อก็จับบ่ทันเด้อค่ะเด้อมันเร็ว เด็กหน่อยทัศานนั่นนั่นนั่นอีกตัวนึงลูกอีกตัวนึงอีกตัวนึง อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ตัวนี้แม่นี่ตัวแม่ครับ
ตัวแม่บ่เบิ่งยังไหนจังว่าตัวแม่
ครับ ตัวทองมันครับมันจะไข่ครับบวกครับ ถ้าจับบ้งจะมีลูก
มันนี่ได้
วงกลมไข่ครับ
บ่ ว่ามันพงกพงกหัวอยู่ลูกโอ้โห
กินหลังด้วย
ภาพที่ให้เห็นเนี่ยก็เป็นชีวิตจริงๆของเด็กน้อยที่นี่ค่ะหลังจาก ตื่นเช้าขึ้นมา เก่งครับเก่งเก่งโอ้
ทำไมครับ
เก่งอีกแล้วได้อีกแล้ว นี่เป็นการน็อกมันไว้ นี่
ไปแป๊บนึงไปละ
อ้าวเสร็จบกล้องด้องมานี่ <laughs> เอ้ยวิธีหากินของเด็กน้อยบ้านเฮาแค่นี้ก็เลี้ยงตัวเองรอดค่ะ บางเทื่อก็หนังกระติกหนังกระติกสิบ่ค่อยแม่นค่ะหนังกระติกบ่ค่อยแม่น แต่ถ้าเป็นไม้คล้องนี่ไม่พลาดสักลายเลยจ้า
ไปฮะ
เก่ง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  นี่คือวิถี
นี่ครับบอลนี่จะมีใครครับ
เหรอ
ใครครับ
เบิ่งได้จังไหนนี่ว่ามันมีไข่
เขาต้องจับหมองคอมเบิร์นครับ
โอ้ยมันเป็นสักๆเว้ยเป็นหนามสักๆแอะจักกระเดียมขนาดเลย
นี่ครับ
โอ้
เขาต้องหนีเบิร์น
ครับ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 
มาลงมาแล้ว
เฮาก็เลือกบ่ได้นะลูกเนาะ เดี๋ยวรอให้มันลงมาซะก่อนจอบเอาจอบเอา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ล่อกระป๋อมที่มันวิ่งขึ้นสูงๆในยอดต้นไม้ลงมาถ้ากินน้ำต่อก็กินน้ำแข็งใสถ่าค่ะ อากาศร้อนร้อนบ้านเฮาแต่อยู่ในใต้ร่มยางก็เย็นพอสมควรค่ะ ดีกว่าทุกที่ที่บริเวณบ้านใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าบ้านเฮามีต้นไม้แล้วก็พวกกระป๋อมกิ่งก่าก็มักจะเข้ามาอาศัยหลบค่ะแล้วก็ลงมาหากินน้ำค่ะ เนี่ย ทุกวิถีทางของเด็กๆบ้านเฮาค่ะ เพื่อที่จะได้
ต้องมา
กิ่งก่า
ต้องมา
มาทำเป็นอาหารเมนูเย็นนี้
ถึงแล้ว
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาใกล้จะเที่ยงค่ะอ้าวได้อีก้แล
โอ ได้อีกแล้วเก่ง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 
้ว
ดูเห็นมันท้องเราแก หลอกว่าเอ๊ะ
ค่ะเป็นจังหวะที่รีบคล้องรีบกระตุกค่ะถ้าชักช้าหน่อยนึงนี่กิ่งกามันก็เร็วพอสมควรค่ะเก่งเก่งเก่ง
โดนนักบอลแล้ว โดนนักบอลแล้ว
ทุกๆเดือนช่วงเดือนเมษาอากาศร้อนเด็กน้อยก็จะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันมา เที่ยวหาบ้านสวนเก็บ
เรามันเอามือขับท้องมาครับ
ของกระปอมค่ะตามวิถีบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปเฮ็ดหยังกินบัดเนี่ย
มาครับ
ไปก้อยผู้ใดเฮ็ดให้กิน
แม่ครับ
โอ้แม่เฮ็ดให้กินบักลาหาไปนี่ แม่เฮ็ดให้กิน
ครับ
แซ่บบ่
แสบครับคันยิ่งคันก้อยหลายตัวยังแสบครับ
บ่ มื้อนึงบักลาได้กันพากันได้จักโต
5 ตัวครับ
ห้าตัวโอ้ได้จักตัวแล้วมื้อนี้เบิ่งดูเบิ่งดู มีแต่สวนยายปูทั้งนั้นบ่เนี่ย
3
บ้าเธอเอาไปเก็บไว้หรือยังนี่
เก็บไว้แล้วครับที่ไหน
โอ้น้องภูมิก็กินนำกันบ่ โอ้ส่ำนี้ก็หากินหมันๆ เก่งเก่งเก่ง นี่คือวิธีการทำมาหากินของเด็กน้อยบ้านภาคอีสานบ้านเฮาได้เวลาไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีค่ะ
โอ้ยสะ อาดอยู่หรอก น้องพี่น้องภูมากิน พี่หายตัว พี่หายตัว
ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆชาวอีสานคนเกษตรบ้านเฮาด้วยเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า
พี่หายตัวอยู่ไหน เอาว่าน้ำเขียวเลย เอาน้ำเขียว จะแค่โซ่ตา